นี่ไง ซ้ายลูกซ้าย ความผิดป้านะ ป้า
ไปข้างในปะลูก
เดี๋ยวเราว่าจะให้มันไปทางเดียว
คนละทาง
แต่เจ้าเลี้ยวไม่เป็น
แล้วเจ้าลองปล่อยขาแล้วเลี้ยว มันเลี้ยวได้เลยลูกมันเลี้ยวอย่างเงี้ย หนูกดแค่เนี้ย กดถ้าหนูจะเลี้ยวซ้ายหนูก็เลี้ยวอย่างนี้เลย ถ้าหนูจะเลี้ยวขวาหนูก็เลี้ยวขวาอย่างนี้เลยเลี้ยวได้เลย ลองใหม่อ้าวเถอะเพื่อน เหมือนเรามาขัดเพื่อนเขาเลยนะ
ฮะ
เขาปั่นจักรยานกันเรามาแบบ ไม่ให้ใครไปทั้งนั้น
แหมเอ๋ยเก่งเกินแล้วนะ
ภูเก่งมากอ๋อหน้าตาจริงจังมาก
เมื่อกี้หนูซิ่งเลย
เหรอซิ่งเลยเหรอ
คล่องแล้ว
เขาเล่นบ่อยเขาเล่นบ่อยจันเจ้ามา เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้